สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครู pukpik จะพานักเรียนมาเรียนในหน่วย วันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยในวันนี้คุณครู pukpik จะพานักเรียนมาเรียนรู้ในเรื่อง พระราชประวัติ พระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์พระองค์ปัจจุบันของประเทศไทย นับเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี องค์พระราชสมภพเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 หรือเกิดเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 ซึ่งตรงกับวันจันทร์ มีสีประจำวันพระราชสมภพคือ สีเหลือง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รัชกาลที่ 9 พระปรมาภิไธย หรือพระนาม หมายถึงชื่อของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูร กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งในตราพระปรมาภิไธย พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ปรากฏเป็นอักษรย่อ วปร ย่อมาจากวชิราลงกรณบรมราชาธิราช ซึ่งตามประเพณีในราชสำนักได้นำธรรมเนียมการใช้สีประจำวันมากำหนด อักษรวใช้สีขาวนวลแทนวันพระราชสมภพ อักษรปใช้สีเหลือง แทนวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 9 อักษรรใช้สีฟ้า แทนวันพระราชสมภพของพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ต้นไม้ประจำพระองค์ ต้นรวงผึ้ง เป็นต้นที่มีดอกสีเหลืองโดดเด่น และส่งกลิ่นหอม เป็นพันธุ์ไม้ไทยแท้อันทรงคุณค่า โดยต้นรวงผึ้งจะออกดอกในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม แม้จะไม่ใช่ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ แต่ก็ช่วยบังแดดและให้ร่มเงาได้ มีรูปลักษณ์และมีสีสันสวยงาม มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เพื่อปรับบรรยากาศให้สดชื่น นอกจากนี้ยังเป็นไม้มงคลที่เหมาะจะนำมาปลูกประดับสวนภายในบ้านและตามสถานที่ต่างๆ และนี่คือพระราชประวัติเบื้องต้นของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยในวันพรุ่งนี้คุณครู pukpik จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง พระผู้ทรงเป็นต้นแบบของความวิริยะอุตสาหะของพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ